พี่จารีครับพี่จารีครับไม่รู้อะไรดำหน้าหาดไปดูหน่อยครับ
โก้ไหนโก้ตรงไหนโก้
นู่นพี่ตรงนู้น
อ๋อนู่นใช่ไหม
ครับ
อ่านั่นมันคือพ่อเต่ากับแม่เต่าเขากำลังจับคู่กันอยู่ เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะปกติมันจะหาหาไม่ได้ไม่เจอง่ายหรอกโอกาสแบบนี้ แต่ไม่เกินประมาณสักสองสองถึงสามคืน เดี๋ยวแม่เต่าชุดเนี้ย ที่เขาจับคู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะไปขึ้นวางไข่ที่หน้าหาดของเราเนี่ยแปดร้อยเมตรเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมีการเฝ้ากันทั้งคืนแหละ
ครับ
นะพร้อมนะ
พร้อมครับเตรียมตัวแน่นอนแล้วพี่ พร้อมลุยครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ย เราพบแหล่งวางไข่ที่เกาะหนึ่งหรือเกาะหูยงเนี่ยเป็นแหล่งวางไข่ใหญ่ผู้บัญชาการกองเรือภาคที่สามท่านก็ได้อนุมัติให้จัดชุดลงไปเฝ้า เก็บไข่เต่าทะเลที่นั่น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเลย นะครับไปอยู่ครั้งแรกก็ไปตั้งเต็นท์ตรงนั้นยังไม่มีที่พัก ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลย ก็โดยการใช้เต็นท์แล้วก็นอนอยู่ที่นั่น ระหว่างที่เรารอการเก็บ ไข่เต่าเพื่อรอให้เต่าขึ้นนั้นชุดปฏิบัติการได้พบลูกเต่าทะเลที่เดินลงมาจากหลุมที่แม่เต่าไปฟักไว้การไปพบนั้นตอนเช้าเวลาประมาณเก้าโมงเช้า ก็มีลูกเต่าสิบกว่าตัว ชุดไพลอตจะออกมาก่อนจากหลุมทางชุดปฏิบัติการก็เก็บลูกเต่าเอาไว้แล้วก็พยายามที่จะหาว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่าไม่เจอทางชุดปฏิบัติการก็เลยเอาขอนไม้เนี่ยมาขวางไว้เป็นรูปตัวยูแล้วก็รออยู่จนกระทั่งประมาณสามโมงเย็น ลูกเต่าอีกหกสิบตัว ก็ขึ้นมาจากหลุม ทำให้เรารู้ว่า หลุมมันอยู่ตรงไหน ในแต่ละคืนเนี่ย เราจะเฝ้าเดินเก็บไข่เต่าเนี่ยอย่างน้อยๆสามชั่วโมงด้วยกัน นะครับเพื่อที่จะดูว่า บริเวณชายหาดแปดร้อยเมตรของหูยงเนี่ยมันมีเต่าขึ้นไหม เราก็จะเดินไปเดินมาเนี่ย ทุกๆครึ่งชั่วโมงเพราะว่าแม่เต่าเมื่อเวลาขึ้นไข่บนหาดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าเริ่มแรกเนี่ยแม่เต่าจะตีทราย โดยใช้ขาหน้า ตี เอาทรายออกไปด้านหลังเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย ลงไปข้างล่าง ซะก่อน คือความลึกเนี่ยมันก็เท่ากับกระดอง เพราะฉะนั้น ถ้าเต่าสูงสัก จากตัวเขาขึ้นไปบนหลังกระดองเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนหรือสี่สิบเซน เขาก็จะตีทราย ให้ลงไปขนาดนั้นเมื่อลงไปได้ตัวเขาลงซุกไปในทรายแล้วเขาถึงจะเริ่มเอาขาหลังเนี่ยขุดทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะเพิ่มระยะให้หลุมมันลึกเพราะว่าขามันสั้น หลุมไข่เต่าเนี่ยมันจะประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนที่ความลึก นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ขาเนี่ยมันสั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตีตัวลงไปก่อน ให้มันลงไปในทราย แล้วก็ถึงจะใช้ขาหลังเนี่ยขุดเป็นหม้อ contour แล้วก็เอาทรายเนี่ยโยนข้ามหัว ข้ามหัวไปจนกระทั่งเขาขุด เป็น contour เรียบร้อยแล้วเขาก็จะเอาขาหลังเนี่ยลงไปแตะ แตะหม้อ contour เขาว่ามันมันถล่มไหมมันทรุดไหมอย่างเงี้ยถ้าทรุดปุ๊บเขาก็จะเลิก เขาก็จะย้ายที่ ที่บอกว่าเอ๊ะเต่ามีการหลอกด้วยจริงๆแล้วเขาไม่ได้หลอกหรอก เพราะว่าเขาเช็คหลุมไข่ทีนี้พอจะเริ่ม ไข่มันจะเริ่มออกใบแรกเนี่ยเราสังเกตว่าเต่าจะนิ่ง นิ่งเฉยๆเลยไม่ทำอะไร แล้วเสร็จแล้วก็จะเบ่ง เบ่งจะดูได้ไงจะดูอาคารผงกหัว นะแล้วก็ก้นจะลง ผงกหัวแล้วก็ก้นจะลงก้นจะลงนั่นแสดงว่า ไข่ ใบแรกเริ่มออกแล้ว เต่ามันหน้าตาเหมือนกันหมด
ค่ะ
อ่าตอนนั้นน่ะมันก็เลยเราเกิดความคิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไง
อืม
ที่จะ identify มันได้เอาวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือพ่นสีเราก็ไม่รู้ว่าสีเนี่ยมันจะไปอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะอยู่ได้กี่วันแต่ปรากฏว่า สิบถึงสิบห้า วันอยู่
อืม
อ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสีอาจจะครั้งที่สามครั้งที่สี่สีเริ่มจางแล้วเราก็พ่นต่อ ผมก็จะเข้าไป นะครับคุยกับนักวิชาการที่ศูนย์วิจัยที่ภูเก็ต
ก็ลูกเต่าทั้งหมดจะแบ่งปล่อยครับเกิดจากเกาะหูยงร้อยตัวใช่ไหมครับก็จะแบ่งปล่อยไปห้าสิบในอีกห้าสิบก็จะนำกลับมาขึ้นข้างบนแล้วก็มาเลี้ยงเพาะแล้วก็ในส่วน ส่วนนึงก็จะแบ่งให้ทางดร.เกียรติไปทำวิจัยครับผมก็อายุได้ก็จะปล่อยลงทะเลกลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับ
การที่นำมาเต่าทุกตัวตั้งแต่แรกเกิดนะครับในธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ต้องการอาหารประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะครับโดยประมาณเพราะว่าทุกตัวจะมีถุงไข่แดงอยู่ที่หน้าท้องนะครับโดยประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ก็ถุงไข่แดงเขาก็จะปิดเองโดยธรรมชาตินะครับผมก็จะเริ่มให้อาหารก็คือการให้อาหาร อาหารเม็ดตรงนี้ก็ทำมาจากปลานะครับเป็นโปรตีนจากปลานะครับให้อาหาร วันละสองครั้งประมาณตอนเช้าครับช่วงประมาณสิบโมงแล้วก็ ตอนบ่ายประมาณบ่ายสามโมงวันหนึ่งให้อาหารสองครั้งครับ ในธรรมชาติของเต่าตะหนุแล้วนะครับเป็นประเภทที่ว่าอาศัยอยู่ตามลำพังนะครับไม่ไม่อาศัยเป็นกลุ่ม ตัวนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ ให้ให้กับเต่าเพื่อลดความเครียดนะครับในการอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งพฤติกรรมของเขาถ้าเกิดอยู่ด้วยกันในที่แคบๆก็จะเกิดอาการเครียดและกัดกันนะครับผมก็จะให้ของเล่นของเขานะครับ เป็นการผ่อนคลายนะครับก็การปล่อยคืนธรรมชาตินะครับจะมีสัตวแพทย์นะครับจากศูนย์สิรินธารมาตรวจสุขภาพเต่า นะครับแล้วก็ฉีดวิตามินนะครับก่อนที่จะปล่อยนะครับแล้วก็ผมก็จะฝึกให้เขาดำน้ำด้วยการที่ มีวัสดุนะครับ วางไว้ใต้น้ำแล้วก็ ให้อาหารโดยการเอาเอาผักนะครับซึ่งในธรรมชาติเขาทานผักเขากินผักอยู่แล้วนะครับผูกไว้ข้างล่างให้เพื่อให้เขาได้ฝึกดำน้ำนะครับลงไปกินให้เหมือนในธรรมชาติที่สุดอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับก็คือไม่ควรให้เกินหนึ่งปีถ้าเกินหนึ่งปีแล้วยากนะครับในการฝึกเขา <laughs> เพราะจะคุ้นเคยการให้อาหารแล้วก็จะหากินไม่เป็น
เต่าตะหนุทั้งเจ็ดตัวเป็นเต่าที่มีแหล่งกำเนิด ที่เกาะหูยง ซึ่งฐานทัพเรือพังงาเนี่ยได้นำมาอนุบาลแล้วก็เลี้ยงไว้ อายุมากกว่า ห้า ปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ซึ่งพลเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้ตั้งชื่อ แล้วก็มีดำริที่จะนำไปปล่อยที่แหล่งกำเนิดที่เกาะหูยง โดยที่เราจะมีการฝังไมโครชิป เพื่อที่จะมีการติดตาม พฤติกรรมในอนาคตในการกลับเข้ามาวางไข่ ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ท่านก็มีโครงการพระราชดำริในเรื่องของอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ซึ่งทำให้การทำงานเรื่องของงานอนุรักษ์เต่าทะเล ที่เกาะหูยง ซึ่งกองทัพเรือได้ทำงานร่วมกับกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จะได้ทำงานให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น จากการทำงานเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฝั่งอันดามัน ที่เกาะหูยงของกองทัพเรือ ในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีแม่เต่าขึ้นมาวางไข่มากขึ้นในทุกปี รวมทั้งมีแม่เต่าใหม่เพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนั้นแล้ว นักดำน้ำเนี่ยที่มาดำน้ำอยู่บริเวณ รอบๆหมู่เกาะ ซิมิลันเนี่ยก็ได้พบเจอเต่าทะเลนะครับว่ายวนเวียนแถวนี้ไปอยู่เป็นประจำ ก็สิ่งนี้ก็เป็นที่ยืนยันว่าการทำงานของเราเนี่ย มาถูกทาง และก็เราจะมีการพัฒนา ทำให้เกิดความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นครับ